ครม.มีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงฉบับใหม่ สาม กลุ่มโรคที่ได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ทหารครับ โดย สาม โรคที่ว่านี้ก็คือ กลุ่มโรคตุ่มน้ำพอง โรคลำไส้โป่งพองแต่กำเนิด และโรคของเอนไซม์บนเม็ดเลือดแดงชนิด จี หก พี ดี ที่ส่งผลต่อสุขภาพของผู้ป่วยอย่างมาก ถือเป็นลักษณะอาการของโรคของคนจำพวกที่สองที่ไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกิน ในความหมายของคนจำพวกที่สองก็คือคนที่มีร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่ว่าไม่ถึงกับทุพพลภาพนั่นเองนะครับ แต่นอกจากสามโรคนี้แล้วยังมีโรคอื่นๆที่ทำให้ผู้ที่มีอาการรุนแรงเนี่ยไม่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารด้วย ก็อย่างเช่นโรคจิต โรคหัวใจ ตาบอดสี หูหนวก ทาลัสซีเมีย และโรคผิวหนังอย่างเช่นโรคสะเก็ดเงินนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้มีการปรับปรุงร่างกฎหมายเกี่ยวกับศาลทหารด้วย โดยให้ยกเลิกศาลจังหวัดทหาร และให้สิทธิผู้เสียหาย ซึ่งไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารเนี่ยสามารถฟ้องคดีอาญาในศาลทหารได้ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาปกติหรือไม่ปกติก็ตาม และก็ยังสามารถอุทธรณ์คำพิพากษาหรือว่าคำสั่งของศาลทหารได้ แม้ในขณะประกาศกฎอัยการศึก เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิและการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแก่ประชาชนครับ